Radio contact with the outside.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S1 กันอีกเช่นเคยนะ โดยในวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาทำความเข้าใจเจ้าตัวกายแท้ของหัวอู่ให้มากยิ่งขึ้นนะครับ เชื่อว่าทุกคนดูคลิปนี้จบคงจะเล่นเป็น แล้วก็เอาไปใช้งานได้ถูกวิธีครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพอย่างร้านเติมเกม PowerPay เลย สามารถ search ไปใน Facebook ว่า POWERPLAY หรือว่ากดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับ ทางร้านเติมเกม PowerPay เนี่ยมีหลากหลายเกมให้เลือกมากมาย ในนั้นเนี่ยก็มีเกม Douluo Dalu ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากเติมเกม Douluo Dalu ในราคาถูกๆก็สามารถเติมได้ที่ร้านเติมเกม PowerPay เลย แล้วก็อย่าลืมนะกดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์เป็นช่อง BLACKLiST S1 กันด้วยนะครับผม จากนั้นเนี่ยก็ทำการชำระสินค้ารอแอดมินเข้ามาเติมให้ได้เลย สะดวกเติมถูกเติมไวต้องที่ร้านเติมเกม PowerPay นะ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะพาไปทำความเข้าใจจาก skill ร่างจริงวิญญาณยุทธกันเลยนะ ว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันทำงานยังไง แล้วก็ตำแหน่งที่เหมาะสมเนี่ยผมมองว่าหัวอูกายแท้หัวอูนะ เอามาแล้วนะครับผมเอาไว้มาตีกระดูกนะครับผมหรือว่าเอาไปเล่น PVP ก็ได้แต่ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่เนาะเอาเป็นว่าทุกคนมาดูกันว่ามันทำงานยังไง ตรงนี้นะครับผมหัวอูเนี่ยจะเชิญร่างจริงวิญญาณยุทธขึ้นมา อยู่ได้เพียงแค่3 turn เท่านั้น แล้วก็จะหายไปนะครับผมไม่เหมือนกายแท้มาลมนะ แล้วก็จะมีอีกสถานะหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยได้รับสถานะแผดเผา สถานะแผดเผาของตัวศัตรูเนี่ยมันจะไม่หายไปครับ ยกเว้นว่ากายแท้เนี่ยมันไปตีนะ แล้วก็ต่อไปครับเงื่อนไขของกายแท้นะศัตรูนะครับผม1คนที่ได้รับ damage แผดเผานั่นคือติดสถานะแผดเผาถึง3ครั้ง จะทำให้หัวอู่เนี่ยสามารถเรียกกายแท้ขึ้นมาได้ครับ และก็เรียกได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เอาเป็นว่ากายแท้หัวอู่เนี่ยมีบทบาทอยู่เพียงแค่3 turn เท่านั้นนะครับผมหลังจากเรียกมา เอาล่ะมาดูทางด้านของ passive วงแหวนกันเลยดีกว่านะ 200,000 ปี อันนี้ขออธิบายไว้ก่อนว่า 200,000 ปีเนี่ยมันเยอะเกินไปหรือเปล่า 800,000 1 ล้านอะไรอย่างงี้เนาะ มันเป็นวงแหวนทั้งหมดครับ อยู่ในตัวเราเนี่ยมันจะรวมเป็นอันหนึ่งคิดเป็นอันหนึ่งนะ อย่างเช่น วงแหวน 1 2 3 4 5 6 7 นะครับผม มันเอาวงแหวนปีทั้งหมดเนี่ยมารวมกันในกายแท้จะเป็นแบบนี้ครับ และทีนี้ทุกคนก็คงจะพอเข้าใจเนาะว่า 500,000 ปีของผมเนี่ยมาจากไหน มันคือวงแหวนทั้งหมดของผมเลยครับ โดยเจ้าตัว 200,000 ปีครับจะให้ผลนั่นก็คือ เวลาที่หัวอู่หรือว่าร่างจริงวิญญาณยุทธเนี่ยทำ damage แผดเผาใช่ไหมล่ะ อาจจะทำให้เป้าหมายเนี่ยได้รับ damage สูงขึ้นแบบถาวรเลย 10% สูงสุดถึง 12 ชั้นก็เป็น 120% แต่อันนี้ขอบอกไว้ล่วงหน้าเลยว่า ในขณะที่คุณมีดาวไฟเพียงแค่หนึ่งไม่น่าจะถึงนะครับผม อันนี้ขอบอกไว้ก่อนเลย ต่อไปครับ เราไปดูทางด้านของ 800,000 ปี ต่อไปครับ 800,000 ปีในช่วงระยะเวลาร่างจริง หาก turn ของฝ่ายตนเองเนี่ยเริ่มจะทำการสุ่มแผดเผา 2 turn ให้กับศัตรู 1 คนที่ไม่ได้ติดสถานะแผดเผานะครับผม อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นเสริมก็แล้วกันเนาะ ต่อไป 1,400,000 ปีครับ เอฟเฟกต์ซ้อนทับเนี่ยได้ถึง 20 ชั้น เอฟเฟกต์ตัวไหนก็คือเอฟเฟกต์ตัวนี้ครับ จากปกติเนี่ยเป็น 12 ชั้นใช่ไหม ก็กลายเป็น 20 ชั้นนะครับผมเข้าใจง่าย ๆเลย แล้วก็ต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของการโจมตีปกติของกายแท้กันเลยดีกว่าครับ โดยการโจมตีปกติเนี่ยจะทำ damage 1 unit 101%หากเป้าหมายติดสถานะได้รับแผดเผาจะมีอัตรา 40% เลยนะที่จะทำให้ศัตรูมึนงงผมคงไม่ต้องอ่านต่อเนาะเพราะว่า 400,000 1 ล้าน1 ล้าน7 แสนเนี่ยมันคือการเพิ่มมึนงงเท่านั้นเองนะครับผมเห็นไหมจาก 40 เป็น 50 60 80 จะเป็นประมาณนี้อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของร่างจริงเนี่ยมันใช้ทักษะกันเลยดีกว่าครับตรงนี้ผมอ่าน skill แล้วผมงงอันนี้ขออภัยด้วยเอาเป็นว่า skill นี้เนี่ยทำ damage ใส่ศัตรู1 unit นะครับผม 601% กันแล้วกันเอาเป็นว่ารู้เพียงแค่นี้จะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนั่นก็คือถ้าเกิดว่าร่างจริงวิญญาณยุทธเนี่ยใช้ทักษะตัวนี้ที่ติดสถานะแผดเผาอยู่นะจะทำให้ได้รับ damage สูงขึ้นเนี่ยไอถาวรตัวที่เนี่ยขอย้อนกลับมาตรงนี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราทำเนี่ยมันจะได้แค่1ชั้นเก็บได้ถึงชั้น1ชั้น1ชั้นไปเรื่อยๆแต่ถ้ามันใช้ skill นี้นะครับผมในขณะที่มีแผดเผามันจะเป็น4ชั้นเลยทันทีนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าจะทำให้คุณเนี่ยเก็บ stack ได้ง่ายแต่มันก็มีข้อเสียอันใหญ่หลวงอยู่นะครับผมนั่นก็คือ cooldown เนี่ยมันอยู่2 turn ใช่ไหมกายแท้เนี่ยมันอยู่3 turn เอาง่ายๆว่าคุณได้ใช้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับโอ้โหบอกเลยว่าจะดีอยู่แล้วแต่นะครับผมไม่เป็นไรนะเราสามารถใช้เงินแก้ได้นะถ้าเกิดว่าคุณไปสีดาวรุ้งเดี๋ยวค่อยอ่านไปเรื่อยๆก็แล้วกันต่อไปเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ passive วงแหวนกันเลยดีกว่านะ600,000 ปีครับจาก4เนี่ยเป็น6นะครับผมอันนี้ดีเลยเดี๋ยวเราไปดู passive skill ต่อไปกันเลยดีกว่าครับ1,200,000 ปีขณะเริ่ม turn skill นี้เนี่ยกำลัง cooldown อยู่ใช่ไหมเราสามารถ reset ได้ถ้าเกิดว่าหัวอู่เนี่ยใช้พลังวิญญาณถึง3แต้มจะทำการ refresh บอกเลยว่าคุณเนี่ยจะสามารถใช้ทักษะตัวนี้ได้แบบยาวๆครับผมเพราะว่าเราตัดปัญหาเรื่อง cooldown ขอแค่ว่าคุณเนี่ยมีเกจพลังวิญญาณมันก็จะทำการ refresh cooldown ครับดีใช่ไหมล่ะแต่ครับผมอย่าลืมไปครับ1,200,000 ปีดังนั้นวงแหวนเนี่ยต่อให้คุณมีทั้งหมด7วงคุณจะเก็บยังไงให้มันถึง1,200,000 ปีบอกเลยว่าโคตรเยอะนะครับผมและอีกอย่างที่หนักกว่านั้นก็คือ4ดาวลูกไฟครับคุณถึงจะเปิดการใช้งานเอฟเฟกต์ตัวนี้ได้นะดังนั้นกายแท้หัวอู่ผมขอตัดสินเลยว่าเป็นกายแท้ที่ค่อนข้างแพงนะครับผมเพราะว่าความต้องการเนี่ยมันอยู่ที่1,200,000บวกกับอีก4ดาวรุ้งลูกไฟนะครับผมจะเป็นประมาณนี้บอกเลยว่ามันค่อนข้างแพงแต่ถามว่าไปถึงเนี่ยมันสามารถทำงานได้ดีไหมดีครับผมเราลองคิดดูนะอยู่ได้3 turn ใช่ไหมล่ะ6 1เป็น6 2 2 6 3 18โอ้โหเก็บแป๊บเดียวครับผม3 turn แต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยต่อให้คุณปลดล็อกอย่างเช่นซ้อนทับได้สูงสุด20ชั้นแล้วใช่ไหมแต่ถ้าคุณแบบไม่มีการ refresh cooldown แล้วก็ใช้ skill ตัวนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นคุณรู้ไหมมันก็จะเป็น1ชั้น2ชั้น3ชั้นรวมๆแล้วคุณได้แค่3ชั้นเท่านั้นเองดังนั้นถ้าเกิดว่าอยากเก็บ stack ให้ไวจำเป็นต้องใช้ทักษะตัวนี้เท่านั้นนะครับผมโดยการใช้ทักษะตัวนี้ให้มีประสิทธิภาพเนี่ยคุณก็ต้องมี4ลูกไฟบอกได้เลยว่าผมคงไม่ได้ไปถึงหรอกถ้าเกิดว่าจะใช้หูเลน่าดีกว่าครับแต่ว่าหูเลน่าเนี่ยจะได้รับ damage สูงขึ้นเพียงแค่ประมาณสูงสุดเลยนะ 665% นะครับผมสำหรับหัวอูเนียได้ถึง200กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะถามว่าเยอะไหมเยอะแต่ว่าแพงไหมแพงนะแล้วแต่ทุกคนเลยว่าจะไปหรือเปล่าต่อไป2ล้านปีครับจาก3แต้มเนี่ยเหลือ1แต้มครับอันนี้ประหยัดขึ้นมาเยอะเลยแต่ว่า แค่ตรงนี้ครับผม1,200,000เนี่ยก็ยากแล้วนะ อันนี้อย่าให้มัน2ล้านเลย2ล้านนี่หนักกว่าเก่าอีก แล้วก็ขอพูดเผื่อไว้ครับ ว่าเราเนี่ยจะใช้ทักษะของร่างจริงได้ยังไง ร่างจริงเนี่ยจะทำตามตัวหลักของเรา อย่างเช่นตัวหลักของเราเนี่ยไปเตะปกติ ร่างจริงเนี่ยก็จะทำการตีปกติครับ แต่ถ้าเกิดว่าร่างจริงเนี่ยใช้ทักษะกายแท้เนี่ยก็จะใช้ทักษะตามเหมือนกันนะครับผม นี่แหละครับวิธีคิดง่ายๆเนาะ ต่อไปครับ3ดาวรุ้งเนี่ยเปิดรัศมีร่างจริง ไม่ได้มีอะไรมากเลยครับ ตัวละครหัวอู่กับร่างจริงเนี่ยจะทำ damage สูงขึ้น 20% ไม่ได้มีอะไรเลยนะ แล้วก็ 800,000 ปีในช่วงระยะเวลาร่างจริงเนี่ยทุกครั้งที่ศัตรูได้รับ damage แผดเผาหัวอู่จะทำการโจมตีปกติใส่เป้าหมายอีกครั้งทำให้ช่วยเก็บ stack ส่วนที่มันหายไปเนาะอย่างเช่นอย่างที่ผมบอกไปคำนวณดูแล้วมันน่าจะได้ 18 ชั้นใช่ปะตรงนี้ก็จะช่วยนะครับผมให้มันครบ 20 ชั้นนะแล้วก็ต่อไปครับ 2 ล้านปีนะ ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรเลยขณะหัวอูตายจะขยายสถานะทั้งหมดที่ตนเองปล่อยนะครับผมเป็นแบบถาวร ไม่ว่าจะเป็นการ stun หรือว่าอะไร อันนี้ก็แพงอยู่นะครับผม แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้นะ เอาล่ะเงื่อนใขกายแท้เนี่ยก็จะมีเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะพอแนะนำกันแล้วกัน การจัดทีมก็คือเอามาแทนหูเลน่านั่นแหละ ส่วนทีมอื่นเนี่ยผมไม่รู้ทุกคนก็คิดเอาไปปรับแต่งเอาเองเนาะ ตอนนี้ผมก็ได้อธิบายไว้แล้วว่าความสามารถเนี่ยมันมีอะไรบ้าง โดยทีมเนี่ยผมเอาหูเลน่าออกแล้วก็ใช้เป็นทางด้านของหัวอู่แบบนี้เลยนะครับผม ถามว่าใช้อันไหนดีกว่ากัน ผมก็ยังมองว่าหูเลน่าดีกว่าเนาะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยกว่าเราจะปั้นไป 4 ดาวไฟเนี่ยมันค่อนข้างแพง และอีกอย่างเนี่ย1,200,000 ปีเลยนะ วงแหวนรวมทั้งหมดเยอะนะครับผม เอาเป็นว่าคุณก็เอาไปใช้แทนกันแล้วกัน เดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับผมวิธีการเล่นเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวผมมาโชว์วิธีการเปิดกายแท้แล้วก็การทำงานของการได้รับ damage สูงขึ้น เอาเป็นว่ากายแท้เนี่ยถูกทำมาเพื่อให้ติดสถานะได้รับ damage สูงขึ้นทั้งนั้นเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะทำการเตะไว้ก่อนนะหัวอูอยู่ใกล้ๆ จริงๆหัวอูก็อยู่ใกล้ตลอดนะปึ๊บ เพิ่มไปเลย ปั๊บโอเค skill เต็มแล้วก็ทำการเตะปกติครับศัตรูหนึ่งคนเนี่ยต้องได้รับ damage แผดเผาถึงเท่าไหร่นะ3ครั้งใช่ไหมโอเค1ครั้งแล้วนะ เตะไปครับโอเคตอนนี้ก็กลายเป็นไอหนามไฟเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ดึงหัวอูมาอีกดึงทำไมวะเนี่ย <laughs> มันก็มีอยู่แล้วปั๊บอันนี้ขอเตือนไว้ก่อนนะถ้าเกิดว่าหัวอู่ของคุณเนี่ยเตะไฟไม่ติดความชิบหายเนี่ยมาเยือนอย่างแน่นอนครับนั่นก็คือจากที่เราจะได้แบบเปิดไอ้กายแท้ภายใน3 turn ภายใน4 turn นะครับผมมันก็จะกลายเป็น5 turn 6 turn อันนี้ผมติดทุกรอบนะปั๊บอันนี้ก็ติดอีกนะครับผมดังนั้นรอบหน้าเนี่ยจะสามารถเปิดกายแท้ได้แล้วรวมๆแล้วนะครับผมในการเปิดกายแท้เนี่ยอยู่ประมาณ4 turn ครับถึงจะได้เปิดกายแท้โอ้โห ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะเปิดร่างจริงครับปึ๊บ ประมาณนี้ และต่อไปครับเห็นไหมว่าเราเนี่ยจะมีการตีหมู่ซึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่าเราโจมตีปกติเราจะได้เพียงแค่1 stack เท่านั้นดังนั้นผมแนะนำไว้ทุกคนเนี่ยใช้สถานะตัวนี้ครับควบคุมมันจะมีการติดไฟแล้วไอ้ตัวนี้นะครับผมกายแท้ก็จะทำการใช้ทักษะด้วยอันนั้นผมอันนี้ผมขอใช้กันแล้วกันปั๊บเรียบร้อยครับ อันนี้ตีปุ๊บมันก็จะทำการเป็น4ชั้นเห็นไหม damage ถาวร4ชั้นเดี๋ยวผมซูมให้ดู ก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่ากายแท้เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ทักษะในการโจมตีเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะอย่างเช่นตรงนี้เห็นไหมติด cooldown 2 turn และกายแท้เนี่ยมันอยู่เท่าไหร่อยู่ประมาณอีก2 turn อ่ะดังนั้นทุกคนคิดว่าจะได้ใช้อีกไหมทักษะตัวนี้ไม่ได้ใช้ถ้าเกิดว่าคุณอยากใช้ทำยังไงก็นั่นแหละครับผม4ดาวลูกไฟนะครับผมจะสามารถให้ทุกคนเนี่ย reset ระยะเวลาได้ตอนนี้เป็น4ชั้นใช่ไหมต่อให้เราใช้ทักษะปุ๊บมันก็โจมตีปกติครับตัวนี้กายแท้ไปตีก็เป็น5ชั้นเห็นไหม มันได้แค่นี้จริงๆนะครับผมมันไม่สามารถดีดประสิทธิภาพหัวอู่เนี่ยได้ถึงขนาดแบบ สุดนะครับผมเอาง่ายๆว่า1เลยต้องมี1,200,000 ปีอย่างที่2คือ สีดาวลูกไฟครับเพื่อที่จะทำการล้างสถานะ cooldown นะครับผมจะเป็นประมาณนี้แหละนี่ก็คือข้อเสียของหัวอู่นะครับผมหวังว่าทุกคนเนี่ยคงจะเข้าใจเนาะว่าเงื่อนไขเนี่ยมันต้องการอะไรผมก็ได้โชว์ให้ทุกคนได้ดูแล้วส่วนเรื่องการจัดทีมทุกคนก็ลองเอาไปจัดทีมละกันเนื่องจากตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนเลยเป็นตัวละครที่มองว่าเป็นการซับ damage นะและการซับ damage ที่ดีที่สุดคือเอาไปเข้าทีมตีกระดูกนะถ้าเกิดว่าคุณอยากเอาไปเข้าก็เอาหัวอู่ไปเข้าเลยแต่เพียงแค่ว่านะอย่างที่ผมบอกไป1ดาวรุ้งเนี่ยไม่ work เท่าไหร่เลยนะเอาไปใช้หูเลน่าดีกว่าเงื่อนไขก็ง่ายนะหูเลน่าใช้ทักษะที่4ประมาณ3 turn ก็แบบได้รับ damage เทียบเท่าหัวอู่แล้วนะ <laughs> อย่าไปหาใช้เลยดีกว่าแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes you're on my way fuck you bitch ว่าพีฟอกูไปสักทีไอ้สักเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง